มีแม่ชีคนหนึ่งคิดถึงหลาน คราวนี้พอนั่งสมาธิ คิดถึงหลานสาวคนนั้น หลานสาวก็แต่งงานนะ จิตพอจิตมันเป็นสมาธิ มันจะปลิวออกเหมือนใยบัว ลอยไป ลอยไปไปจุติในท้องหลานสาวคนนั้น แต่มองเห็นหลานสาวคนนั้นมีลูกเล็กๆนอนขดอยู่ในในท้อง พอมันไปเสร็จแล้วมันได้เวลามันก็กลับมา ลอยกลับมา พอนั่งสมาธิวันหลังมันก็ไปอีกไปจุติ แกไม่รู้จะแก้ยังไง แกได้ถามไปกราบหลวงปู่มั่น หลวงปู่หลวงปู่ จิตฉันที่มันเป็นสมาธิแล้ว มันเห็นเป็นใยบัว มันปลิวไป มันลอยไปไปจุติในท้องหลานสาว แต่ในท้องหลานสาวมีเด็กคนหนึ่งอยู่ในนั้น มันเพิ่งจะได้สองเดือนว่างั้น เด็กอยู่ในท้องหลานสาวเพิ่งได้สองเดือน